การใช้บัญชี margin เนี่ยมันเหมือนดาบสองคม ต้องเข้าใจความเสี่ยงถ่องแท้ มีประสบการณ์ บริหารเงินลงทุนอย่างมีวินัย ติดตามตลาด และสุดท้ายเลยนะครับ อย่าโลภ
กลตขอเล่า Podcast ช่วงลงทุนอย่างรู้เท่าทัน โครงการตลาดทุนไทย ร่วมใจส่งพลังความรู้สู่ประชาชน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะขณะนี้ท่านกำลังรับชมรายการกลตขอเล่า Podcast ช่วงลงทุนอย่างรู้เท่าทัน โครงการตลาดทุนไทยร่วมใจ ส่งพลังความรู้สู่ประชาชน ดิฉัน ฝน พันธิดาเตชะนามพลัง รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ลงทุนด้วยมาจิ้น กลยุทธ์ เทคนิค และบทเรียนของผู้ลงทุน ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณภควัต พิสุทธิพันธ์ รักษาการผู้บริหารสูงสุดสายงานธุรกิจลูกค้ารายย่อย บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด มาร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณภควัต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการลงทุนด้วยบัญชี Margin เพื่อให้ผู้ลงทุนเนี่ยเข้าใจเรื่องของ Margin Trading ว่าควรใช้ตอนไหน รวมทั้งมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ ก่อนจะไปถึงบัญชี Margin เนี่ยรบกวนสอบถามคุณภควัตได้ไหมคะว่าบัญชีหลักทรัพย์ในบัญชีที่ใช้ซื้อขายบัญชีหลักทรัพย์ปัจจุบันนะคะมีบัญชีอะไรบ้างคะ
โอเค ได้ครับคุณฝน แต่ว่าก่อนอื่นวัดขอแทนตัวเองว่าวัดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรียกชื่อจริงมันจะยาวเกินไปเนาะก็ต้องบอกว่าเพื่อตอบคำถามคุณฝนนะบัญชีซื้อขายหุ้นในไทยครับถ้าเราจะแบ่งประเภทจริงๆนะครับก็แบ่งได้ทั้งหมดสามประเภท ประเภทแรกเนี่ยเป็นเรื่องของบัญชีเงินสดก่อนหรือว่าบางคนเรียกว่า cash account นะครับก็บัญชีนี้นักลงทุนเนี่ยต้องมีการวางเงินสดหรือว่าวางหุ้นเนี่ยเพื่อเป็นหลักประกันก่อนเหมือนกันที่จะทำการซื้อขายเนาะแต่ว่าหลังจากที่นักลงทุนเนี่ยมีการซื้อขายหุ้นไปแล้วเนี่ยครับก็จะต้องไปชำระเงินค่าซื้อเนี่ยเต็มจำนวนในวันที่ ที บวกสอง หรือว่าสองวันทำการนั่นเองแต่ว่าคนในตลาดเนี่ยมักจะเรียกกันว่า ที บวกสอง อ่าอันนี้คือประเภทแรกนะครับคือบัญชีเงินสดส่วนประเภทที่สองเนี่ยเป็นบัญชี cash balance หรือว่าถ้าเรียกกันเป็นภาษาที่ทุกคนรู้กันเนี่ยก็จะเรียกกันว่าบัญชี prepaid ถ้าเราพูดง่ายๆเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยต้องฝากเงินสดไว้กับโบรกเกอร์ก่อนเนาะก่อนที่จะซื้อขายได้แล้วก็ถามว่าซื้อขายได้เท่าไหร่เนี่ยจะสามารถซื้อขายได้กับเท่ากับจำนวนเงินเนี่ยที่ฝากไว้ถ้าเราเห็นภาพง่ายๆเลยยกตัวอย่างง่ายก็คือเหมือนกับตัวโทรศัพท์เติมเงินก็คือเราฝากเงินไว้เท่าไหร่เราก็โทรได้เท่านั้นนี่คือบัญชีประเภทที่สองนะครับเป็น cash balance เนาะ ส่วนบัญชีประเภทที่สามนะครับเป็นตัวบัญชี credit balance หรือว่าบัญชี margin ที่เป็นหัวข้อที่เราจะคุยกันหลักๆในวันนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าบัญชีประเภทนี้เป็นบัญชีที่นักลงทุนเนี่ยเอ่อมันต่างจากสองประเภทแรกยังไงต้องบอกว่านักลงทุนเนี่ยที่ใช้บัญชีประเภทนี้คือสามารถกู้ยืมเงินจากบริษัทหลักทรัพย์เพื่อนำมาซื้อหุ้นได้ซึ่งบัญชีนี้จะทำให้เป็นการเพิ่มอำนาจซื้อหรือว่า purchasing power ครับจากเงินลงทุนของตัวเองอ่ะแต่ว่าพูดง่ายๆก็คือนักลงทุนมีเงินส่วนหนึ่งกู้มาใช้อีกส่วนหนึ่งเพื่อไปเอาไปลงทุนนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนที่จะเริ่มลงทุนเนี่ยตัวนักลงทุนเองเนี่ยก็ต้องมีการวางหลักประกันในอัตราส่วนที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แล้วก็หลักประกันเนี่ยจะเป็นเงินสดหรือหุ้นเนี่ยก็ได้เหมือนกันแล้วก็บัญชีของตัว margin นะครับต้องมีการเสียดอกเบี้ยในการกู้ยืมด้วยเหมือนกันครับคุณฝน
อืม
ประมาณนั้นครับ
แล้วแบบนี้ทำไมผู้ลงทุนถึงสนใจอยากลงทุนในบัญชี margin มันมีข้อดีอะไรของการเปิดบัญชี
อืม
margin ไหมคะ
ต้องต้องตอบอย่างนี้ดีกว่าครับว่าโอเคข้อดีของทุกๆประเภทบัญชีมีเหมือนกันแต่ว่าในเมื่อวันนี้เรามีบัญชี margin มาคุยเนาะก็ต้องบอกว่าบัญชี margin เนี่ยก็เหมือนที่วัดเกริ่นไปเมื่อได้เมื่อสักครู่นะครับว่าบัญชี margin เนี่ยมันจะช่วยในการเพิ่มอำนาจซื้อของนักลงทุนนั้นๆนะครับว่าโอเคสมมติเขาว่าเพิ่มอำนาจซื้อเพิ่มยังไงก็คือเขาอะสามารถซื้อหุ้นเนี่ยได้ในปริมาณที่มากกว่าเงินลงทุนที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็จึงต้องบอกว่าถ้าเกิดเขาไปที่ถูกทางบอกว่าไปในตลาดขาขึ้นก็อาจจะทำกำไรเนี่ยได้มากกว่าที่คาดหวังเอาไว้เหมือนกันก็คือเช่นสมมติบอกว่าอาจจะทำรายได้เป็นเท่านึงสองเท่าก็ว่าไปเหมือนกันนอกจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการใช้บัญชี margin เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการพอร์ตเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากในบางครั้งเนี่ยนักลงทุนเนี่ยต้องการซื้อหุ้นเพิ่มแต่ว่านะครับเขาบอกว่ามีหุ้นในพอร์ตแหละอยากเอาเงินตัวนั้นอ่ะมาใช้ในการซื้อหุ้นแต่ไม่อยากขายหุ้นตัวนั้นจริงๆแล้วอ่ะถามว่าทำยังไงที่จะหาเงินสดตรงนี้มาได้ก็ต้องบอกว่าอ่ะเขาก็เอาหุ้นที่เขามีไปวางเป็นหลักประกันในบัญชี margin หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะได้เงินกู้ของโบรกเกอร์มาแล้วเขาก็เอาเงินกู้ตัวนี้ไปช่วยในการซื้อหุ้นเพิ่มเติมนั่นเองก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการลงทุนผมขอยกตัวอย่างสั้นๆแล้วกันครับคุณฝนก็สมมติบอกว่านักลงทุนน่ะ มีเงินอยู่แสนบาทเขาบอกว่าต้องการเนี่ยซื้อหุ้นเนี่ยในบัญชีเอ่อ margin เนี่ยประมาณ สองแสน บาทเนาะก็ต้องบอกว่า หนึ่งแสน ที่ฝากฝากฝากไว้กับเงินของโบรกเกอร์อีก หนึ่งแสน ตรงนี้เป็น สองแสน แล้วฉะนั้นถ้าสมมติว่าหุ้นเนี่ยขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรเขาอ่ะก็จะได้เท่ากับเอ่อ สองหมื่น บาทถูกป่ะครับ
ค่ะ
หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าบัญชี margin มันก็มีข้อเสียเนาะถ้าหุ้นลงก็อาจจะขาดทุนได้มากกว่าเดิมแค่นั้นเองครับคุณฝนครับ
ขาดทุนเนี่ยมันคือเสียแค่เงินต้นหรือว่ามันสามารถติดลบได้เลยอะค่ะ
โอเค จริงๆต้องบอกขอพูดตามตรงแล้วกันเราไม่มีกักเนาะต้องบอกว่าในการขาดทุนน่ะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันขาดทุนแค่เงินต้นฉันก็จบแล้ว
อืม
แต่ความเป็น margin นะครับมันเป็นการกู้ยืมเงินมาใช้ในการลงทุนเนาะก็ต้องบอกว่าการขาดทุนน่ะสมมติผมยืมเงินจากโบรกมาเริ่มวันเริ่มต้นแล้วกันผมยืม ห้าหมื่น บาทราคาหุ้นผมลงไปเหลือแค่ สองหมื่น บาทเนาะพอร์ตผมเหลือจริงๆอาจจะเหลือแค่ไม่เท่าไหร่ละผมล้างพอร์ตออกทั้งหมดเลยผมคืน สองหมื่น ผมได้ สองหมื่น บาทกลับมาละแต่ผมยังเป็นหนี้ของโบรกเกอร์อยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทถูกป่ะครับหลังจากที่ผมยืมในวันแรกเนาะแสดงว่าผมเอา
ค่ะ
สองหมื่น เนี้ยกลับไปคืนโบรกอ่ะนี่คือคำตอบที่ผมตอบคุณฝนแหละว่ามันไม่ใช่ศูนย์นะ ผมยังติดลบอยู่ สามหมื่น บาทเลยฉันต้องบอกว่าขาดทุนไม่ใช่แค่เงินต้นแล้วขาดทุนได้มากกว่าเงินต้นด้วยอยู่ที่ว่าเท่าไหร่เราใช้หนี้ไปเท่าไหร่และคืนเงินมาเท่าไหร่มากกว่าครับคุณฝน
แล้วอย่างเงี้ยบัญชี margin อะด้วยความที่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะเราผู้ลงทุนแบบไหนถึงจะเหมาะกับการลงทุนด้วยบัญชี margin คะ
โอเคถ้าจะตอบว่าแบบไหน ถึงจะเหมาะกับ margin เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตอบยากมากเลยกันในข้อนี้เนาะต้องบอกว่าบัญชีนี้มันไม่มีการจำกัดเลยว่านักลงทุนเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ไหมหรือไม่มีประสบการณ์จริงๆต้องบอกว่าใครก็ตามเนี่ยที่อยากเปิดบัญชี margin สามารถเปิดได้แหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะผมอยากจะบอกว่า margin น่ะคนที่จะใช้จริงๆอ่ะควรจะนะควรจะเลยมีประสบการณ์มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสภาวะตลาดด้วยรวมไปถึงในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงจากการลงทุนอันนี้สำคัญมากๆพวกนี้ถึงจะเหมาะกับการที่บอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยน่าใช้ margin นะกับอีกอันหนึ่งจริงต้องบอกว่า คนที่ควรใช้ margin เนี่ยต้องเป็นคนที่มีวินัยการลงทุนสูงในการบริหารพอร์ตตัวเองเพราะว่า margin มีความเสี่ยงมากฉะนั้นต้องบอกว่าเขาอ่ะต้องยอมรับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นได้ แล้วก็ผลขาดทุนเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ขาดทุนมันขาดทุนได้ไม่สิ้นสุดเหมือนกันสำหรับ margin เนาะเขาต้องรับผลขาดทุนว่าเขาใช้เลเวอเรจแล้วจริงๆฉันขาดทุนตรงนี้เขาต้องรับได้อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เขา มีคุณสมบัตินี้ก็คือเขาต้องมีเวลาติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าตลาดหุ้นปัจจุบันก็เห็นนะตลาดไทยมันลงมาก็ลงแรงขึ้นก็ขึ้นแรงเหมือนกันในแต่ละวันมันผันผวนสูงพอสมควรนะครับต้องบอกว่าเขาต้องมีการติดตามจะได้ตัดสินใจได้ทันท่วงทีกับสิ่งสุดท้ายเลยที่คนใช้บัญชี margin ต้องมีก็คือ เขาควรจะต้องมีเงินทุนหรือว่ามีหลักประกันเนี่ยสินทรัพย์เนี่ยที่สำรองเพียงพอในพอร์ตเนาะเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่สมมติบอกว่าเกิดมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นโดน call โดน force ผมขอใช้คำศัพท์นี้ก่อนนะครับ
ได้
นักลงทุนเนี่ยจะได้มีเงินสดที่เพียงพอเนาะเพื่อเติมเข้ามาเป็นหลักประกันในบัญชีเพิ่มเติมดีกว่าครับฉันต้องบอกพวกนี้คุณสมบัติพวกนี้อยากให้นักลงทุนมีแล้วกันแต่ว่าบัญชี margin ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นใครเท่านั้นถึงใช้ได้ครับทุกคน
แล้วอย่างเงี้ยค่ะตอนที่ผู้ลงทุนเขาสนใจจะลงทุนเปิดบัญชี
อืม
margin เนาะคือเขาก็ต้องเดินมาหาบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จะมีเกณฑ์หรือว่ามี
ครับ
criteria อะไรไหมในการพิจารณาว่าผู้ลงทุนคนนี้เหมาะกับการลงทุนบัญชี margin หรือเปล่าคะ
โอเคต้องบอกว่าสมัยนี้เนาะคงไม่มีการเดินกันแล้วถือว่า <laughs> โอเคก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีการเปิดออนไลน์นู่นนี่นั่นแหละแต่ว่าตัวคนที่เปิดบัญชี margin มันต้องมีเซ็นเอกสารต่างๆเพิ่มเติมนิดนึงแต่ถ้าถามในมุมของบริษัทหลักทรัพย์นะครับต้องบอกว่า วิธีการฟิลเตอร์หรือว่าวิธีการกรองอ่ะลูกค้าในการเปิดบัญชีอ่ะทุกอย่างมันจะคล้ายๆกันหมดในทุกประเภทบัญชีแต่เพียงแค่ว่า margin นะเราอาจจะมีการคุมเข้มซีเรียสมากนิดนึงคือนักลงทุนเนี่ย ที่บริษัทหลักทรัพย์มองเนี่ยเขาต้องมองว่านักลงทุนคนนี้มีประสบการณ์ลงทุนไหมถูกป่ะครับว่าประวัติการซื้อขายย้อนหลังเป็นยังไงเราก็เอามาช่วยกันพิจารณาด้วยเหมือนกันว่านักลงทุนท่านนี้เข้าใจตลาดมากน้อยเพียงใดอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวที่ทุกโบรกต้องวิเคราะห์อยู่แล้วก็คือสถานะทางการเงินของลูกค้ารวมไปถึงตัวรายได้เนาะว่าเอ๊ะลูกค้าเนี่ยมีแหล่งที่มาของรายได้เป็นยังไง มีทรัพย์สินขนาดไหนมีหนี้สินไหมและที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการชำระหนี้กับประวัติการผิดนัดชำระหนี้ของลูกค้าเหมือนกันเพราะว่าอะไรที่เราต้องดูอันนี้เป็นสำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางโบรกเกอร์เนี่ยต้องการที่จะมั่นใจมากๆเนาะว่าลูกค้าท่านนี้มีศักยภาพเพียงพอมีความสามารถทางการเงินเพียงพอที่จะ รับผิดชอบตัวภาระหนี้สินที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ครับแล้วก็อีกอันนึงที่ที่โบรกเกอร์ก็ดูก็คือหลายๆโบรกยกตัวอย่างอย่าง ซี จี เอส ไอ เราเนาะเราดูเหมือนกันว่าตัววัตถุประสงค์การลงทุนของลูกค้าครับเราจะถามเลยว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราจะสอบถามลูกค้าว่าการเปิด margin เนี้ยเปิดเพื่อไปทำอะไร trading ไหมหรือว่าทำอะไรกันแน่ buy and hold หรือว่าเอาไปทำอะไรในในมุมของลูกค้าแล้วกันเราก็จะเอามาวิเคราะห์ต่อไปนะครับประมาณนะครับผมนี่คือสิ่งที่โบรกเกอร์มองแล้วกัน
อืม โอเค เมื่อกี้เหมือนมีคำศัพท์ที่คุณภควัตเพิ่มพูดขึ้นมาก็คือคำว่า leverage อะค่ะ
ครับ
อยากทราบอยากให้อธิบายนิดนึงว่า leverage มันคืออะไร แล้วด้วยคำที่ ลูกค้าแต่ละคนเนี่ย คือเขาจะได้ leverage ที่มันมันเหมือนกันหรือมันเท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอเคต้องตอบว่าโอเคผมตอบในมุมนี้แล้วกันคือการ leverage จริงๆก็เหมือนกับการเราใช้เงินลงทุนน้อยเนาะไปใช้ในการลงทุนเพื่อผลตอบแทนที่มากขึ้นแต่ผลตอบแทนที่มากขึ้นน่ะมันก็มาจากความเสี่ยงที่มากขึ้นด้วยเหมือนกันถามว่าใน margin น่ะทุกคนได้เหมือนกันไหมอ่ะผมจะตอบในว่าทุกคนแทบจะได้เหมือนเหมือนกันหมด เพราะว่าถ้าไม่เกิดความที่ได้เปรียบเสียเปรียบอะครับมันมันคงไม่แฟร์สำหรับเกมการลงทุนเนาะถูกปะมันเป็นภาพเดียวกับตัวของเอ่อขออ้างอิงนิดนึงครับไปที่ตัว derivative ละกันง่ายๆคือ derivative ทุกคนก็ fair game เหมือนกันถูกปะครับ leverage ได้เท่ากันหมดใช้เงินทุนเช่นใช้หมื่นบาทไปซื้อสินทรัพย์ที่เป็นหลักแสนบาทได้จริงๆก็คือ leverage สิบเท่านั่นเอง margin ก็เหมือนกันเขามีเงิน หนึ่งแสนบาทต้องการลงทุน สองแสน บาทนี่คือการที่เขาเอ้ยใช้เงินแค่นี้ leverage ในการซื้อพอร์ตที่เป็นหนึ่งแสนเป็น สองแสน บาทได้เหมือนกันครับคุณฝนแต่ว่าทุกคนได้สิทธิ์นี้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวหุ้นต่างๆเหมือนกันที่เขาไปลงทุนน่ะอย่างใน margin ทุกคนก็จะมีทุกโบรกมี filter criteria แล้วว่าหุ้นที่ไปลงทุนมีหลักประกันขั้นต่ำที่ต้องวางเท่าไหร่หรือเรียกว่า initial margin น่ะขั้นต่ำเท่าไหร่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับที่สิ่งที่นักลงทุนไปลงทุนแล้วมากกว่าครับ
อืมโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอลึกลงไปหน่อยเนาะอย่างไงอยากให้ช่วยคุณภาวราช่วยอธิบายเรื่องของกลไกในการใช้บัญชี margin ในการซื้อขายหลักทรัพย์ให้ทราบหน่อยได้ไหมคะ
โอเคได้ครับก็ก่อนที่จะไปถึงกลไกเนาะต้องบอกกลไกมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแหละแต่ว่าก่อนอื่นเราควรจะต้องมานั่งรู้คำศัพท์เบื้องต้นก่อนละกันที่ในตลาดมักจะพูดถึง ผมเริ่มที่ตัวแรกคือตัว วงเงิน margin หรือว่าตัว credit line เนาะก็ต้องบอกว่าวงเงินนี้มันคือวงเงินสูงสุดที่บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยอนุมัติให้กับผู้ลงทุนสามารถเอาไปใช้ในการกู้ยืมได้แต่ว่าคนก็จะถามว่าเอ๊ะมันมันให้ได้ max สุดอะสูงสุดจริงๆอะของแต่ละโบรกอะมันอยู่ที่เท่าไหร่ก็ตอบว่าเอ่อเราดูที่ Equity ของโบรกหรือว่าส่วนผู้ถือหุ้นของโบรกเนาะคูณกับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคือวงเงินกู้สูงสุดที่บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยสามารถให้กับนักลงทุนหนึ่งคนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย credit line ของแต่ละบุคคลอย่างนาย A อาจจะไม่ได้ที่วงเงินสูงสุดของที่โบรกให้ได้ อาจจะได้แค่ สิบ ล้านไหมหรือ ยี่สิบ ล้านไหม มันขึ้นอยู่กับสถานะทางการเงินของลูกค้านั้นๆด้วย อันนี้คือ credit line นะครับ อันที่ สอง คือตัว initial margin ละ initial margin เนี่ยคืออัตราส่วนของเงินลงทุนที่นักลงทุนเนี่ยต้องวางเป็นหลักประกัน เมื่อเริ่มต้นทำการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นบัญชี margin ก็ต้องตอบว่า เงินขั้นต่ำหรือพูดง่ายๆคือเงินขั้นต่ำที่ต้องมีในบัญชีแหละเมื่อเริ่มเปิดสถานะการลงทุนนั่นเอง ผมยกตัวอย่างก็ได้ สมมติหุ้น A เนี่ยมีมูลค่า หนึ่งร้อย บาท initial margin เนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าถ้าในเอ่อใน A เนี่ยหรือผู้ลงทุนเนี่ยต้องการจะซื้อหุ้น A เนี่ยจำนวน หนึ่งร้อย บาทที่ หนึ่งร้อย หุ้นเหมือนกัน ก็คือมูลค่าเป็น หนึ่งหมื่น บาทเนาะแสดงว่าใน A เนี่ย ต้องวางเงินสดเนี่ยเป็นหลักประกันอย่างน้อยอ่ะคือ ห้าพัน บาทละ มันถึงจะบอกว่าโอเค และอีก ห้าพัน บาทมาจากไหน ก็มาจากการกู้จากตัวบลนั่นเองถูกป่ะอันนี้คือวิธีอันที่ สอง คือ initial margin เนาะ อันที่ สาม คือตัว maintenance margin นะครับ maintenance margin เนี่ยคืออะไรก็ต้องบอกว่ามันคืออัตราส่วนของมูลค่าหลักประกัน ที่ผู้ลงทุนเนี่ยต้องมีการรักษาระดับนั้นไว้เนี่ยไม่ให้ต่ำกว่านี้ตลอดระยะเวลาที่ถือครองหลักทรัพย์นั้นไว้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามูลค่าหลักทรัพย์นั้นน่ะหรือว่ามูลค่าหลักประกันเนี้ยมันลงไปต่ำกว่า maintenance margin ผู้ลงทุนคนนั้นหรือนักลงทุนคนนั้นเนี่ยก็จะถูกเรียกหลักประกันเพิ่มหรือว่าเขาเรียกกันว่าเอ่อ margin call เนาะต้องอ่ะผมสมมติให้นิดนึงก็ได้ครับ สมมติว่าหุ้น A เหมือนเดิมเมื่อกี้เลย initial margin มัน ห้าสิบ ถูกป่ะครับ แล้วก็มี maintenance margin อยู่ที่ สามสิบห้า สมมุติว่าพอร์ตการลงทุนของลูกค้าท่านเนี้ย ลดลงไปจนถึงอัตราส่วนหลักประกันก็คือลงไปต่ำกว่า สามสิบห้า แล้ว ลูกค้าท่านนั้นก็จะถูก margin call อ่าอันนี้คือ maintenance margin นะครับ วิธีการคิดก็จริงๆก็สามารถดูได้ตามเว็บไซต์เหมือนกันว่าคิดยังไงอ่ะแล้วก็อันที่สี่เนี่ยคือตัว margin call แล้วเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ margin call ก็คือการที่บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยมีการแจ้งให้กับผู้ลงทุนเนี่ยทราบว่าเอ้ยเขาอ่ะจะต้องเอาเงินสดหรือว่าเอาหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยมาเป็นหลักประกันเพิ่มเติมนะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้สัดส่วนของตัวหลักประกันที่เขามีครับกลับมาอยู่ในระดับที่บริษัทกำหนดไว้นั่นเองเนาะ อ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ต้องบอกว่า คุณฝนอาจจะคิดในใจว่าเฮ้ยแล้วมันโดน margin call อ่ะเราจะเติมเงินยังไงล่ะ เราจะเติม call ยังไงล่ะว่าต้องบอกว่านักลงทุนน่ะก็มี สอง ทางเลือกเนาะทางเลือกแรกคือเอาเงินสดหรือว่าเอาหุ้นเนี่ยมาเติม เพื่ออะไรเพื่อให้สัดส่วนของหลักประกันเนี้ยกลับมาอยู่ที่ระดับเอ่อ initial margin หรือว่าระดับที่ตัวบลนั้นๆกำหนดไว้อ่ะส่วนอันที่ สอง ก็คือการขาย หุ้นบางส่วน หรือว่าหลักทรัพย์บางส่วนในพอร์ต margin ออกไปถูกป่ะครับเพื่ออะไรเหมือนกันก็ต้องบอกว่าเพื่อในการเอาไปใช้ในการลดภาระหนี้แล้วก็เพื่อเพิ่มสัดส่วนตัวหลักประกันขึ้นมานั่นเองนี่คือ สอง ทางเลือกที่นักลงทุนทำได้เมื่อโดน margin call อ่ะอันนี้คือคำศัพท์เนาะ
ขอแทรกนิดนึงได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามันมีสองทางเลือกที่จะสามารถปิดเรื่องของ
อืม
margin call เนอะแล้วถ้าสมมติว่ากรณีที่ ลูกค้าเลือกที่จะปิดคือขายหุ้นออกไปเพื่อเอามาเพิ่มหลักประกันอะแต่ถ้ากรณีที่มันไม่พอจริงๆอะคือขายหุ้นในพอร์ตหมดแหละแต่มันก็ยังไม่พอลูกค้ามีทางอื่นทำยังไงได้บ้างคะ
โอเค ลูกค้าอาจจะเริ่มขั้นตอนนี้เครียดนิดนึงละ <laughs> ถูกป่ะครับ จริงๆต้องบอกว่าสมมตินะ เรามีพอร์ตอยู่หนึ่งล้านแล้วกันนะครับ ผมยกตัวอย่างเลขกลมๆเนาะ แล้วก็ลูกค้าขายหมดแล้ว ชั้นเงินยังไม่พออีกขาดสมมติเขาต้องเติมสมมติจริงๆเขาต้องเติมอยู่อยู่เท่าไหร่เดียวห้าแสนแล้วกันสู้เขาขายออกไปเนี่ยได้เงินแค่แค่สี่แสนอีกแสนหนึ่งที่ที่ที่ขาดไปครับมันก็คือเหมือนเป็นหนี้ที่ต้องเติมเพิ่มเนาะสุดท้ายลูกค้าก็ต้องหาวิธีอยู่ดีว่าจะเอาเงินส่วนไหนอ่ะมาเติมในจุดนี้หรือนะครับหรือถ้าสมมติลูกค้าบอกว่าฉันมีหุ้นอยู่กับโบรกเกอร์อื่นๆที่อยู่ในบัญชีไม่ใช่ margin เนาะอยู่ในบัญชี cash หรือว่าอาจจะอยู่ใน margin ก็ได้แต่เป็นหุ้นที่ปลอดภาระจำนำคือไม่ได้เป็นหุ้นที่วางเป็นหลักประกันวางเป็นวางเป็นหลักประกันเฉยๆแต่ไม่ใช่หุ้นจำนำนั่นเองเนาะก็ต้องบอกว่าลูกค้าอาจจะโอนหุ้นจากโบรกเกอร์อื่นๆมาที่โบรกเกอร์นี้ก็ได้เพื่อทำให้ตัวหลักประกันของเขาอ่ะเพิ่มเติมขึ้นไปแค่นี้เองครับทุกคนนี่คือทางเลือกลูกค้าแหละจริงต้องบอกว่าทางเลือกลูกค้า อาถามว่ามีไม่มากใช่ไหมตอบว่าใช่ก็คือแค่เติมเงินหรือว่าเอาหุ้นมาเติมเพิ่ม
อืม เอาหุ้นมาเสริม
ใช่คือสุดท้ายแล้ว มันมันก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกวิธีไหนมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวมันก็จะเป็น process ของการ พอ call แล้วอาจจะตกมาวันหนึ่งจะตกมาที่ force หรือเปล่าหรือว่าถ้าบอกว่าผ่านไปห้าวันแล้วลูกค้าไม่เติมอะไรเลยในวัน call โบรกเกอร์ก็อาจจะ action ในการที่ว่าขายหุ้นเพิ่มนะหรือว่าทำอะไรถ้าลูกค้ามีหุ้นในพอร์ตนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ ว่ากันไปในกระบวนการข้างหน้าดีกว่าประมาณนั้น
อืม แล้วอย่างนี้ระยะเวลาค่ะคือถ้าสมมติว่าลูกค้าโดนแบบ
คำ อืม
margin call หรือว่า force แล้วอะลูกค้าเขามีระยะเวลานานแค่ไหนในการที่จะมามาเติมหลักประกันให้มันจนถึง
อืม
maintenance ได้อะ
โอเคจริงๆต้องบอกว่าตัว call อะครับเขา margin call เรากำหนดไว้เนาะว่าภายใน หนึ่งถึงห้า วันทำการแหละจริงๆต้องบอกว่าภายในห้าวันทำการแล้วกันอยู่ที่ลูกค้าจะเติมวันไหนแต่ว่าสมมติวันที่หนึ่งลูกค้าไม่เติมลูกค้าไปเติมวันที่สองยอดที่ต้องเติมอ่ะมันก็คิดดูที่ยอดวันที่สองเนาะฉะนั้นลูกค้ามีเวลามากสุดในการ call คือห้าวันแต่ในห้าวันนี้ตัวเอ่อ maintenance margin ของเขาอะครับมันไม่ควรตกลงไปต่ำกว่าระดับเอ่อ call เนาะมันควรจะอยู่แค่พ้น force แล้วกันแต่ถ้าสมมติเกิดว่าโชคร้าย ลูกค้าดันบอกว่าเอ้ย call ฉันอะตอนแรกมันอยู่แบบสามสี่แล้วกันฉันยังไม่เติมฉันดึงไปห้าวันวันที่สี่เนี่ยมันดันตกไปเป็นแบบต่ำกว่ายี่สิบห้าหรือว่าต่ำกว่าระดับ force กลายเป็นอยู่ที่ยี่สิบสี่คราวนี้ลูกค้ามีเวลาอีกแค่วันรุ่งขึ้นแล้วนะครับที่จะต้องเติมเงินฉะนั้นต้องบอกว่า call มีห้าวัน force เหลือแค่วันเดียว อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องต้องรับฉะนั้นบางคนเนี่ยเราเราความเป็นโบรกเกอร์เนี่ยเราก็จะให้ทางผู้แนะนำการลงทุนเนาะพยายามติดต่อลูกค้าแหละว่าโอเค
อ๋อ
ช่วยเติมเงินเถอะมันจะได้พ้นพ้น call พ้นอย่างอื่นขึ้นมานะลูกค้าจะได้รู้สึกสบายใจทั้งโบรกเกอร์ทั้งลูกค้าแล้วก็ทุกๆคนด้วยครับประมาณนั้น
โอเคค่ะเหมือนเมื่อกี้ขอย้อนกลับไปเมื่อกี้เหมือนมีพูดเรื่องของตัว
ได้
margin call ว่าแบบมันจะมีเลขขึ้นมาอยู่เนาะว่าแบบมีการกำหนดที่ สามสิบห้า อย่างเงี้ย
อืม
ลูกค้าจะรู้ได้ยังไงอะคะว่ามันต้องต่ำกว่าแค่ไหนแล้วมันถึงเขาถึงจะโดน call แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคผมผมเล่าวิธีการคำนวณคร่าวๆก่อนละกันเนาะ
ได้ค่ะ
เอาเอา maintenance margin ก่อนจริงๆ maintenance margin เนี่ยวิธีการคำนวณคือเอามูลค่าหลักทรัพย์ในพอร์ตเนี่ยคูณกับ เอ็ม เอ็ม อาร์ เขาเรียกว่าค่า เอ็ม เอ็ม อาร์ เนาะแต่พวกเนี้ยมันดูใน streaming ได้ สอบถามจากโบรกเกอร์ได้สอบถามจากผู้แนะนำการลงทุนได้เหมือนกันพอเอามูลค่าหลักทรัพย์คูณ เอ็ม เอ็ม อาร์ เนี่ยหรือว่า maintenance margin ratio เนี่ยพอคูณกันเสร็จแล้วเพื่ออะไรเพื่อดูว่าลูกค้าต้องมี equity หรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นน่ะขั้นต่ำอ่ะเท่าไหร่จึงจะไม่โดน call อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องรู้ไว้ละถูกป่ะครับแต่วิธีการคิดอีกอันหนึ่งคือดู margin ratio แล้วก็คือเอา equity ของลูกค้าหรือส่วนของของของทุนลูกค้าแล้วหารด้วยหนี้สินบวกทุน ก็คือ asset เนาะคือสินทรัพย์ถูกป่ะครับพอหารกันเสร็จเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าถ้าได้ค่าที่ออกมาไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าเรารู้นะว่าสามสิบห้าเนี่ยคือ call ยี่สิบห้าคือ force แล้วถ้าค่าที่ได้เนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าคือปลอดภัยแล้วอันเนี้ยลูกค้าพอคิดเองได้ถ้าลูกค้าใช้บัญชี margin เพราะว่าเขาแค่เอาส่วนของทุนตัวเองหารด้วยสินทรัพย์ตัวเองก็จะรู้ค่าที่ตัวเองเป็นแล้วว่าโดน call หรือหรือว่าไม่โดน call อันนี้คือวิธีคิดของลูกค้าง่ายๆครับแต่ว่า ถ้าไม่อยากคิดเลยเรามีผู้แนะนำการลงทุนแล้วโทรเถอะครับง่ายสุดให้เขาคิดให้สบายใจ
โอเคค่ะอยากถามคุณภควัตนิดนึงว่าคำว่า short selling กับบัญชี margin นะคะมันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างไหม
โอเค
อืม
จริงๆต้องตอบว่ามันเป็นมันเป็นกระแสเนาะบางคนจะเอามาว่า short sell กับ margin มันลิงก์กันมากๆเลยแต่ว่าวัดขอเริ่มอธิบายเรื่องของ short sell ก่อนละกันนะครับว่า short sell มันคืออะไรเนาะ เอ่อเหมือนที่บางคนรู้บางคนไม่รู้แล้วกันต้องบอกว่า short selling เนี่ยมันคือกลยุทธ์การลงทุนอย่างหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยท่านนั้นๆเนี่ยคาดว่าราคาหุ้นเช่นราคาหุ้น A จะปรับตัวลงได้ในอนาคต แล้วนักลงทุนท่านนั้นเนี่ยก็จึงทำการยืมหุ้นจากบริษัทหลักทรัพย์ก็คือให้เขาไปหามานั่นเองแหละครับว่าโอเคมีหุ้นไหมก็ขอยืมมาเสร็จปุ๊บขายในตลาดก่อนที่ราคาปัจจุบันอ่าเช่นราคาหุ้น A เนี่ยอยู่ที่ห้าสิบบาทฉันเอามาขายก่อนที่ห้าสิบบาทแต่ว่ากฎ process ต่างๆเนี่ยก็ไปดูลองศึกษากันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางการก็มีการเปลี่ยนกฎไปเรื่อยๆเหมือนกันว่าจะเป็น uptick rule ต่างๆเนาะก็ลองดูว่ามันขายได้ที่ตรงไหนนะครับอ่ะพอขายเสร็จปุ๊บถ้าสมมุติว่าราคานั้นน่ะหลังจากนั้นน่ะพอขายห้าสิบบาทเสร็จปุ๊บ ราคาหุ้นน่ะปรับลงไปจริงๆอ่าเช่นอีกสองวันราคาหุ้นปรับลงแล้วผู้ลงทุนท่านนั้นน่ะก็ไปซื้อหุ้นคืน แค่นั้นเองฉะนั้นตรงเนี้ยที่ราคาต่ำกว่านะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะบอกว่าพอซื้อเสร็จเอาหุ้นที่ยืมเอาหุ้นที่ซื้อคืนเนี่ยมาไปคืนละที่เขายืมมาแค่นั้นเลยทีนี้ก็จะบอกว่าลูกค้าท่านนั้นก็จะได้ตัวส่วนต่างราคากลับไปแต่ก่อนที่จะไปเสร็จว่าเฮ้ยแล้วมันสัมพันธ์กับ margin ยังไงนะ คนที่ใช้เอ่อ เอส บี แอล ได้หรือว่า short selling ได้เนี่ยจริงก็ต้องบอกว่าเขาต้องเปิดบัญชีลงทุนทั่วๆไปก่อนนะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญาขอใช้ตัวเอ่อ เอส บี แอล เนาะหรือว่ายืมหุ้นเอ่อประมาณนั้นก่อนนะครับยืมคืนหุ้นปกเอ่อ borrowing lending ถูกป่ะครับก็เซ็นสัญญากันเสร็จถึงจะใช้ได้นะแต่ว่าพอกลับมาว่าเอ๊ะแล้วมันสัมพันธ์กันยังไงก็ต้องบอกว่า ถ้าคิดในความสัมพันธ์จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้สัมพันธ์กันขนาดนั้นเพราะว่าการใช้ short sell อ่ะมันใช้ได้ทุกประเภทบัญชีการลงทุนจริงๆไม่ว่าจะเป็น สามบัญชีแรกที่เราบอกไป cash account cash balance credit balance ใช้ได้หมดอ่ะแต่ถ้ามองในมุมที่คล้ายๆกันละกันก็คือ คนที่จะยืมหุ้นมา short ได้เขาต้องมีการวางหลักประกันอยู่แล้วก่อนที่จะยืมมา short ได้ฉันต้องเริ่มต้นคือต้องวางหลักประกันตามที่โบรกเกอร์กำหนดอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันต้องมีการคำนวณแหละว่าโอเคตอนนี้หุ้นที่เขายืมมาเกิดสมมติว่าผิดทางแล้ว หุ้นมันกลับแทนที่จะลงกลับขึ้นไปอันนี้ต้องโดนเรียกหลักประกันเพิ่มอันนี้คือสิ่งที่คล้ายๆกับ margin เนาะเพราะ margin เนี่ยถ้าลงไปจะโดนเรียกหลักประกันเพิ่มแต่ถ้า เอส บี แอล อ่ะยืมมาขายเนี่ยถ้าขึ้นกลับโดนเรียกหลักประกันเพิ่มอันนี้คือสิ่งที่คล้ายๆกันกับสิ่งที่สาม ที่พอจะดูเหมือนกันของระหว่างเอ่อ margin กับ short selling ก็คือในเรื่องของตัวดอกเบี้ยเพราะคนที่ยืมเอ่อยืมมา short นะครับก็ต้องจ่ายภาระดอกเบี้ยเหมือนกันซึ่ง margin ก็เหมือนกันเนาะเรากู้กับบริษัท บลเนี่ยเราก็ต้องเสียดอกเบี้ยให้กับตัวบลเหมือนกันฉันต้องบอกว่า ความสัมพันธ์ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขนาดนั้นแต่คนชอบเอาไปโยงกันละกันแต่เพียงแค่ว่ามันมีความเหมือนในบางมุมเท่านั้นแหละที่มันดูเหมือนกันแค่นี้ครับคุณฝน
แสดงว่าการทำ short selling อะค่ะจริงๆมันไม่ได้จำเป็นต้องทำที่บัญชี margin อย่างเดียวแต่มันสามารถทำที่บัญชีหลักทรัพย์อื่นก็ได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
อย่างเท่าที่คุยมาทั้งหมดอะค่ะก็จะเห็นว่ามันก็มีแบบมีความเสี่ยงต่างๆอะไรเงี้ยขอแบบความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนอะควรที่จะ concern จริงๆรวมถึงเทคนิคในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงในเรื่องต่างๆด้วยได้ไหมคะ
อืมโอเค <laughs> ความเสี่ยงมีไม่รู้จบเนาะ <laughs> ต้องบอกว่าอ่ะผมเริ่มก่อนแล้วกันเนาะว่าความเสี่ยงที่นักลงทุนที่ใช้ margin ต้องเจอคืออะไรเนาะอันแรกเนี่ยก็เหมือนที่เราพูดไปตลอดแหละว่าความเสี่ยงจากการที่เขามีโอกาสขาดทุนมากกว่าเงินลงทุนเริ่มต้นที่เขามีไว้เช่นใช้เงินกู้ซื้อหุ้นเสร็จปุ๊บราคาหุ้นตกไปอย่างรุนแรงเลยเขาอาจจะขาดทุนได้แบบ จนมีภาระหนี้ที่ต้อง settle คืนบริษัทนะครับอันนี้คือความเสี่ยงแรกเนาะความเสี่ยงที่สองเนี่ยก็ความเสี่ยงที่เกิดจากการโดน call หรือโดน force เหมือนกันที่เรามีคุยกันไปเนาะว่าถ้าถือหุ้นอยู่หุ้นที่คุณถืออยู่เนี่ยลดลงจนถึงจุดที่มูลค่าเนี่ยต่ำกว่าหลักประกันขั้นต่ำแล้วหรือ maintenance margin เนี่ยเราก็โดน call แล้วหากไม่สามารถเติมก็อาจจะโดน force ได้เหมือนกันที่ความเสี่ยงที่สอง ส่วนอันที่สามก็คือความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ยละอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทำไมล่ะเพราะว่าเหมือนที่พูดไปแหละว่าการกู้ยืมมาตัวลูกค้าต้องเสียดอกเบี้ยเนาะฉันยิ่งถือนานดอกเบี้ยก็จะสะสมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็อาจจะกระทบกับตัวผลตอบแทนโดยรวมของตัวพอร์ตลูกค้าได้เหมือนกัน และอันสุดท้ายเนาะต้องบอกว่าที่ขาดไปไม่ได้เลยที่ต้องแตะไว้ก็คือความเสี่ยงเรื่องของความผันผวนของตลาดเหมือนที่บอกแล้วตลาดตอนนี้วัน volatility มันสูงมากๆเลยครับมันแกว่งไปแกว่งมามากๆเลยเจอข่าวเมืองนอกเจอข่าวเมืองในเจอข่าวในประเทศด้วยถูกปะก็ต้องบอกพอผันผวนอย่างเงี้ยการใช้ margin นะครับมันอาจจะกระทบกระเทือนได้เหมือนกันชั้นพอร์ตเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้เทคนิคในการบริหารความเสี่ยงนะครับเมื่อกี้เราคุยความเสี่ยงไปแล้วส่วนเทคนิคในการบริหารเนี่ยผมผมไม่ได้มีเทคนิคที่อาจจะวิลิศมาหราเหมือนคนอื่นเขานะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดไว้ได้แล้วกันก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยผมมองว่าเราควรกำหนดสัดส่วนการใช้ margin เนี่ยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมมากกว่าเราไม่ควรใช้ margin แบบเต็มวงเงินเลยสมมุติเราบอกว่าโบรกเกอร์เกิดอนุมัติได้ห้าร้อยล้านเลยและลูกค้าดันได้วงเงินห้าร้อยล้านเหมือนกันเราไม่ควรใช้เต็มห้าร้อยล้านเนาะเราควรกำหนดจริงๆว่าเราควรจะกู้ไม่เกินเท่าไหร่ของพอร์ตการลงทุนมากกว่าอีกอันนึงคือเรื่องของ เอ่อการที่นักลงทุนเนี่ยควรจะมีแผนหรือมีวินัยการลงทุนที่ชัดเจนรวมไปถึงว่ามีการกำหนดตัว stop loss ที่ที่วางแผนไว้เลยว่านักลงทุนควร action ยังไงถ้าราคาหุ้นอ่ะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ฉะนั้นแผนการนี้ต้องบอกว่าเรามีแผนแล้วแต่ราคาหุ้นเกิดมันปรับลงเราควรจะตัดขาดทุนนะไม่ใช่เหมือนกับปล่อยเบลอไปถือไปเรื่อยเลยคราวนี้ขาดทุนได้ไม่มีสิ้นสุดเลยแต่บางคนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้ว stop loss อ่ะมันใช้ได้จริงไหมผมก็ตอบว่าการใช้ได้จริงหรือไม่จริงอ่ะมันอยู่ที่บุคคลนั้นๆมากกว่าว่ามีวินัยมีความเชื่อมั่นในการที่จะทำตามแผนตัวเองอ่ะมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าบางคนอ่ะโอเคฉันซื้อหุ้นที่ห้าสิบบาทฉันจะ stop loss ที่สี่สิบห้าบาท เกิด ฉันได้ยินโอเคตอนนี้ฉันทำเนี่ยสี่สิบห้าบาทฉันทำแน่ฉันวางแผนแล้วแต่อยู่ดีมีข่าวนอกตลาดเข้ามาว่า เขาว่าเอ้ยเขาว่านะราคาหุ้นตัวนี้จะไปเจ็ดสิบบาทเนาะ แผนที่วางไว้สี่สิบห้าบาท cancel ไปทันทีไม่ทำเสร็จปุ๊บเคยมีเคสหนึ่งก็เหมือนกันคล้ายๆภาพเดียวกันปรากฏราคาหุ้นน่ะมันลงไป เขาก็โทรมาเลยว่ารู้เงี้ยขายดีกว่าผมก็ถามว่าคำว่ารู้เงี้ยมีบ่อยนะพี่ถูกปะประมาณนี้ครับคือต้องมีแผนชัดเจนเนาะอันนี้คือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของตัวกระจายความเสี่ยงการลงทุนหรือว่า diversification เนาะก็ต้องบอกว่าบางคนเนี่ย เขาจะกู้ margin เนี่ยเพื่อซื้อหุ้นตัวเดียวแหละแต่อันเนี้ยไม่แนะนำนะครับผมมองว่าการใช้ margin เนี่ยรวมรวมถึงการลงทุนเนี่ยทุกคนที่ทุกคนรู้อ่ะเราควรนำเงินลงทุนเนี่ยไปกระจายการลงทุนมากกว่าไม่ได้โฟกัสบนแค่หุ้นตัวเดียวเพื่ออะไรเพื่อจะลดความเสี่ยงที่เกิดเกิดจากการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นได้เนาะอันนี้คืออันที่สามส่วนเรื่องที่สี่มีสี่กับห้าแล้วกันนะครับเรื่องที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของการติดตามข้อมูลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต้องบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เทคนิคหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่นักลงทุนควรทำอยู่แล้วมากกว่าเพราะว่าถ้าคุณลงทุนไปคุณปล่อยปล่อยจอยเลยฉันมั่นใจฉันฟังเข้ามาถ้างั้นคุณอย่าลงทุนเลยลงทุนไปคุณก็เจ๊งถูกป่ะครับแต่ว่าถ้าคุณลงทุนแล้วคุณควรติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมากกว่าว่าตอนนี้ตลาดเป็นยังไงอย่างน้อยนะผมแนะนำนะครับเปิดดูพอร์ตวันละครั้งอ่ะก็ยังดีว่าพอร์ตเขาเป็นยังไงแล้วและจะตัดสินใจทันท่วงทีว่าเขาจะทำยังไงมากกว่านี่คือสิ่งที่ควรต้องทำแล้วก็อันสุดท้ายเลย เขาควรมีเงินสำรองมีหุ้นสำรองไว้เผื่อรับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามคาดเลยผมว่าพวกนี้มันไม่ใช่เทคนิคที่ที่เวอร์วังอลังการแต่ผมว่ามันเอาไปใช้จริงอ่ะแล้วก็ผมว่ามันทำให้พอร์ตการลงทุนของเราอ่ะมันสามารถไปต่อได้เติบโตได้มากกว่าดีกว่าแค่ว่าเราลงทุนโดยที่ไม่มีความรู้สุดท้ายแล้วทุกคนก็จะบอกว่า เล่นหุ้นเหมือนเล่นหวยแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นไงครับ ผมแค่ฝากเลยว่าการใช้บัญชี margin เนี่ยมันเหมือนดาบสองคม ฝั่งหนึ่งมันเป็นคุณแหละคุณเนี่ยคืออะไรคุณของเขาคือสามารถทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็วถูกปะแต่ฝั่งที่เป็นคุณปุ๊บมันมีแล้วฝั่งที่เป็นโทษมันก็มีก็คือว่าเขา ไม่ได้ขาดไม่ได้กำไรเสมอไปนะความขาดทุนของเขาเนี่ยมันก็มากมายได้เช่นกันเหมือนกันฉะนั้นต้องบอกว่าสิ่งที่ผมอยากฝากก็คือ margin มีทั้งสองด้านนะเหรียญมีสองด้านเสมอถ้าจะนึกถึงเนี่ยจริงๆก็ให้นึกถึงตลอดคือต้องเข้าใจความเสี่ยงถ่องแท้มีประสบการณ์บริหารเงินลงทุนอย่างมีวินัยติดตามตลาดและสุดท้ายเลยนะครับ อย่าโลภและอย่ากลัวจนเกินไปแค่นั้นเลยครับ
และทั้งหมดนี้คือความรู้ดีๆจากรายการกลตขอเล่า Podcast ช่วงลงทุนอย่างรู้เท่าทันโครงการตลาดทุนไทยร่วมใจส่งพลังความรู้สู่ประชาชนค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภควัตมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ร่วมกับสำนักงานกลตค่ะ ขณะนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะดิฉันฝนพันธิดาและคุณภควัตพิสุทธิพันธ์รักษาการผู้บริหารสูงสุดสายงานธุรกิจลูกค้ารายย่อยบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
กลตขอเล่า Podcast ช่วงลงทุนอย่างรู้เท่าทัน โครงการตลาดทุนไทย ร่วมใจส่งพลังความรู้สู่ประชาชน